โจทย์ เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีหล่อเหลา และเป็นคนที่ขยันทำมาหากินเป็นอย่างมาก เขาใฝ่ฝันว่าอยากจะมีชีวิตที่สุขสบายมากกว่าที่เคยเป็นอยู่ และถึงแม้ว่าพ่อแม่ของเขาจะไม่อยู่แล้ว เขาก็ยังเดินหน้าที่จะทำทุกอย่างต่อไป แม้ว่าในอนาคตนั้นจะไม่รู้เลยว่าเขาจะมีครอบครัวเป็นของตนหรือไม่
เฮีย ตกลงเฮียจะซื้อรถไถต่อจากไอ้แปดมันจริงๆเหรอ ผมว่ามันไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยนะ
ที่ก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวฤดูทำนาก็จะมาถึงแล้ว ปีนี้น้ำก็ดี ถ้าไม่รีบซื้อมาทำตอนนี้ เราจะไปทำตอนไหนล่ะ
แต่ผมเนี่ยไม่รู้สึกถูกชะตากับไอ้รถไถนาคันนี้เลย
คิดเยอะจังเลย ต้องรู้สึกถูกชะตาด้วยหรือไง เราถึงจะใช้รถคันนั้นได้อะฮะ มันก็เป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยให้งานของเราสำเร็จลุล่วงก็เท่านั้น
โอเคโอเคเฮีย เฮียว่าไงผมก็ว่าอย่างนั้น
ก่อนหน้านี้ โจทย์ ได้ตามหารถไถนามือสองที่ราคาไม่แพงมากนัก ในระหว่างที่รอให้ผลผลิตจากทั้งสวนผลไม้และการทำนาได้ทุนคืน ก่อนได้เจอกับแปดที่กำลังประกาศขายรถไถนาของตนเองอยู่พอดี
ไม่ต้องห่วงเลยนะเฮีย คันเนี้ยใหม่เอี่ยม ใช้แค่ไม่กี่ครั้งเอง
ใหม่ขนาดนี้ ทำไมเอ็งถึงขายถูกนักวะไอ้หนุ่ม
ก็ฉันร้อนเงินนะดิ ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ ราคาเนี้ยหาไม่ได้อีกแล้วนะ
จัดมาสิ
เฮีย ขายถูกแบบเนี้ย ผมว่ามันแปลกๆนะเฮีย มันไปขโมยใครมาหรือเปล่า
มึงนี่มันมองโลกในแง่ร้ายจริงๆนะ
สุดท้าย แม้จะกังวลใจ และเชื่อคำพูดของขอนอยู่บ้าง โจทก์ ก็ยังคงตัดสินใจซื้อรถไถนาคันนั้นมาใช้งานอยู่ดี แต่พอเริ่มทำนาไปได้เพียงไม่กี่วัน คนงานที่จ้างมานานก็พากันลาออกจนเกือบหมดทำให้โจทก์รู้สึกงงและแปลกใจเป็นอย่างมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงลาออกกันยกคอกแบบนี้ เงินที่ให้อะมันไม่พอหรือไง
เปล่าครับเฮีย เฮียให้เงินดีมากแต่ว่า
เฮ้ย
ในคืนเดียวกันนั่นเอง ก่อนที่โจทก์จะเดินทางกลับบ้าน ขอนคนงานคนสนิทที่รู้จักกันมานาน ก็เดินเข้ามาหาโจทก์ตอนที่กำลังเปิดประตูจะขึ้นรถพอดี
เฮีย ผมเองก็อยากจะขอลาออกด้วย
เฮ้ย อะไรนะ นี่เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย มีปัญหาอะไรกันแน่
เฮียอยากรู้จริงๆเหรอ
ก็ใช่นะสิ ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่
ได้ งั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าผมขอติดรถเฮียไปส่งที่บ้านผมด้วยดิ
ฮะติดรถเออเอามาขึ้นรถแล้วเล่าให้หมดทุกอย่างเลยนะ
ผมไม่รู้ว่าเฮียจะเชื่อผมไหมนะ แต่ที่พวกผมอยากลาออกเนี่ย ก็เพราะไอ้รถไถนาคันนั้นนั่นแหละ มันมีผี ตอนแรกที่พวกเรายังไม่ได้ใช้รถกัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่พอวันแรกที่เริ่มใช้เท่านั้นแหละ ไอ้กงอ่ะ มันก็วิ่งหน้าตื่นไปไหนก็ไม่รู้ ผมเรียกเท่าไหร่มันก็ไม่กลับมา จนต้องไปลองใช้รถไถนาเอง แต่จู่ๆ ก็มีเสียงของผู้หญิงดังขึ้นเฮีย
พี่จ๋าพี่จ๋า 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 ฉันอยู่นี่
ขอนที่ได้ยินเสียงเรียกของหญิงสาว ก็พยายามมองหาที่มา จึงพบว่า เสียงนั้นดังมาจากหัวของหญิงสาว ซึ่งติดอยู่กับช่องว่างระหว่างใบมีด ขอนตกใจจนกระโดดลงจากรถเพื่อไปดูให้ชัดเต็มตาว่าใช่หรือไม่ แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรแล้วเลยคิดว่าตนอาจจะคิดไปเอง กระทั่งขึ้นรถไถนามาอีกครั้ง ก็ได้เจอกับร่างของหญิงสาวที่ไร้หัว เขาสะดุ้งโหยงและกระโดดลงจากรถไถนาอีกรอบด้วยความกลัว พร้อมกับร้องโวยวายเสียงดัง คนงานคนอื่นที่เห็นดังนั้นจึงพากันวิ่งหนีอย่างเอาเป็นเอาตายแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน โจทย์ได้ฟังเรื่องราวที่ขอนเล่าก็รู้สึกตกใจ ที่คนงานลาออกเพราะว่าโดนผีหลอกและเขาคิดว่าขอน อาจจะคิดไปเองเพราะเหนื่อยจากงานหรือตากแดดมากเกินไป
เออ เอ็งไม่ต้องออกหรอกรวมถึงคนอื่นด้วย หลังจากนี้ไปก็ไปทำที่สวนส้มแทนแล้วกัน
โอ้โห แล้วจะให้ผมอยู่กับไอ้รถไถผีสิงอะนะ ผมไม่เอาหรอกเฮีย
รู้แล้วรู้แล้วเอาเป็นว่าที่ไม่อยากให้ออกก็เพราะเราทำงานด้วยกันมานาน ออกไปทั้งสี่คนจะไปทำที่ไหนกันเล่าไปดูสวนผลไม้แทน แล้วเดี๋ยวฉันจะหาคนอื่นมาทำนาแทนแล้วกัน
ก็ได้เฮีย ไม่ออกก็ไม่ออก
ถึงส่วนตัวโจทก์จะไม่เคยเจอผีมาก่อนแต่เขา ก็ต้องการพิสูจน์ให้รู้ว่า รถไถนั้นมีผีสิงอยู่จริงหรือไม่ ในวันนั้นโจทก์จึงได้มีท่าทางแปลกๆและเอาแต่เฝ้ามองหรือจ้องดูรถไถนา ที่คนงานของเขาว่ากันว่ามีผีสิงอยู่ ขอนเองก็สังเกตเห็นเจ้านายของเขามีท่าทางแปลกๆเฝ้ามองดูรถไถนาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นที่เลิกงาน อย่างกับรอให้ผีโผล่มาหลอก
เฮียทำอะไรครับเนี่ย ผมเห็นเฮียจ้องรถไถตั้งนานแล้วนะ
ไหนบอกว่ามีผีไง นี่ฉันจ้องมาทั้งวันไม่มีอะไรโผล่มาสักอย่าง ก่อนหน้าที่ขอนจะมา ฉันก็ขึ้นไปกระโดดสตาร์ทรถหมุนพวงมาลัยก็ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยนะ
<laughs> นี่เฮียไม่รู้หรือว่าแกล้งไม่รู้ครับเนี่ย ว่าเพราะอะไรเฮียถึงไม่เคยเจอผีเลยอ่ะ
จะไปรู้ได้ยังไงเพราะไม่มีเซนส์มั้ง แล้วทำไงถึงจะเห็นเหมือนคนอื่นเขาล่ะ
ขอนได้ไขปริศนาให้กับโจทย์ ว่าเป็นเพราะพระที่ห้อยอยู่ที่คอของโจทย์นั่นเองที่ทำให้เขาไม่เคยเจอเรื่องเหนือธรรมชาติหรือประสบพบเจอกับเรื่องราวผีสางเลย โจทย์ ก็คิดว่ามันเข้าเขาเลยตัดสินใจลองถอดสร้อยพระของตนออกและเงยหน้ามองไปที่รถไถนา ภาพที่เห็นก็ทำเอาเขาตกใจจนชะงักก่อนจะรีบสวมสร้อยพระกลับที่คออีกรอบ จากนั้นเขาก็ไม่เห็นอะไรเลยโจทย์มองซ้ายมองขวา และตะลึงในความเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นจนขอนต้องมองตาม
เอาวะ ลองอีกรอบคราวนี้เห็นก็เห็นวะ คมชัดระดับ 4K สุกี้น้ำ
โจทย์ได้ตัดสินใจไปหาแปดที่บ้านเพราะอยากจะรู้เรื่องราวที่มาของรถไถนาผีสิงคันนี้ เมื่อแปดเห็นโจทย์มาที่บ้าน ก็คิดที่จะหนี เพราะรู้ดีแก่ใจว่าโจทย์มาหาเขาด้วยเรื่องอะไร แต่วิ่งหนีไปได้ไม่กี่ก้าวก็ต้องเจอกับโจทย์ที่เข้ามาขวางเอาไว้
นี่ไอ้แปด มึงเอารถอะไรมาขายให้กูเนี่ย
คือเฮียเจอแล้วเหรอ
แปดยอมเล่า และสารภาพเรื่องราวทั้งหมดว่าผีหญิงสาวที่เห็นคือเมียของเขาเองก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุไม่คาดฝันนั้นเขาทั้งสองคนได้ทะเลาะกันและเมียของเขาก็เดินออกจากบ้านไปเขาตามออกไปแต่ก็ไม่เห็นว่าเมียไปไหน ด้วยความโมโหเลยคิดจะเข้านาเข้าสวนไประบายอารมณ์แต่ไม่รู้เลยว่าเมียของเขานั้นกำลังก้มลงหาแหวนที่เขาได้โยนทิ้งเพราะความโมโห แต่นึกเสียดายจึงเดินออกไปหา เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังขึ้นทำให้แปดนั้นรู้ว่า เขา ได้ทำให้เมียของตนต้องจากไปแต่ฝ่ายเมียคิดว่าเขาจงใจ เลยอาฆาตแค้น และสิงอยู่ที่รถไถ จนเขาต้องพยายามขายรถไถไป โจทย์ได้แต่ถอนหายใจและส่ายหัวไปมา และรู้ดีว่าเรื่องราวต่อจากนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น
ที่ทำนะมันผิด รู้ใช่ไหมไอ้แปด เฮ้ย อันที่จริง มึงเองเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจสินะ แต่ต่อให้เกิดอุบัติเหตุมึงก็ควรจัดการให้ถูกต้องกว่านี้ ไม่ใช่มาทำแบบนี้ แต่ก็เอาเถอะ เห็นแก่ยอมบอกความจริงและสารภาพผิด เดี๋ยวข้าจะช่วยหาหมอผีมาจัดการให้
อปะโทเฮีย ทำไมเฮียยอมแบบนี้เล่า ต้องจับมาส่งตำรวจดิ ที่มันพูดนะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันเข้าใจที่แกบอกนะ แต่ว่าฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ไปมากกว่านี้ ยิ่งมากคนก็มากความ ไอ้แปดเองก็ไม่ได้เป็นคนโด่งดังอะไร ชาวบ้านก็คงคิดว่าเมียหนีไปมีผัวใหม่ เพราะว่าไอ้แปดมันก็ไม่ได้มีเงินมากมาย แต่เอ็งจำไว้นะไอ้แปด เอ็งต้องมาทำงานกับฉัน และถ้าคิดทรยศฉันหรือแทงข้างหลังฉันแล้วก็ไอ้จบไม่สวยแน่ เวรกรรมทุกวันนี้มันเร็วกว่า 5G นะเว้ยจะบอกให้
โธ่เฮีย ไปพูดเรื่องเวรกรรมกับไอ้คนพันนี้ มันจะไปสำนึกอะไร
ฉันขอโทษนะ ขอโทษจริงๆอะ ตอนแรกที่โกหก เพราะคิดว่ากลัวว่าถ้าคนอย่างฉันพูดความจริงออกไป แล้วจะไม่มีใครยอมเชื่อ เอางี้แล้วกันนะเฮีย ฉันจะยอมทำตามที่เฮียบอกทุกอย่างเลย แต่ว่าเฮียช่วยให้ฉันได้ขอขมาเมียเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยจะได้ไหมอะ
เฮ้ย เออเอาละเอาละเอาละ ตกลงตามนั้นละกัน
และโจทก์ก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้จริงๆ หมอผีได้เข้ามาทำพิธีเตรียมจะไล่ผีเมียของแปดออกไป แต่ก็เปิดโอกาสให้แปดได้ขอขมาผีเมียของตนเสียก่อน <coughs> เอาละเองก็ปรากฏตัวแล้ว ที่ผัวเองทำไป มันไม่ได้ตั้งใจ มันอยากจะขอขมาให้เองยกโทษให้ จะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน เองจะยอมให้มันขอขมาหรือเปล่า
ที่จริง ฉันก็ไม่อยากจะออกมาหลอกอะไร และต่อให้แค้นมากที่ฉันต้องตายเพราะมัน แต่ในตอนนี้ฉันไม่อยากจะคิดเรื่องที่ตัวเองต้องตายอย่างทรมานอีกแล้ว
งั้นก็บอกสิว่าเองต้องการอะไร ถึงจะเลิกออกมาหลอกหลอนให้คนอื่นเขากลัว และเองก็จะได้ไปตามทางวิญญาณของเองซะ
แล้วถ้าฉันไม่ไปล่ะ ถ้าฉันอยากอยู่ แม้จะเป็นวิญญาณ
เอา ทำไมเล่า ถ้าเอ็งไม่ได้ข้าช่วยเนี่ย เอ็งจะต้องอยู่อย่างนี้ไปจนหมดกรรมเลยนะ นานนะเว้ย
ฉันจะยกโทษให้ แต่ขออะไรสักอย่าง และฉันยอมที่จะอยู่แบบนี้จนกว่าจะหมดกรรม
ฮะ นี่เองมันเป็นวิญญาณประเภทไหนกันแน่วะเนี่ย จะช่วยให้ไปเกิดก็ไม่เอา แถมยังขอแบบนี้อีก แล้วอะไรล่ะที่เองต้องการ เวลาผ่านไปหลายเดือน คนงานของโจทก์มีมากขึ้น เพราะเขามีเงินทุนเพิ่มเข้ามา แต่ดูเหมือนว่ารถไถคันเจ้าปัญหา จะยังคงอยู่ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างไป ก็คงจะเป็นสิ่งที่มีเพิ่มมาบนรถไถคันนี้ ทั้งพวงมาลัย ทั้งเสื้อผ้าหลากสี
โอ้โฮ
พี่จ๋าพี่จ๋า
โอ้โฮ
โจทก์หันไปมองตามเสียงเรียกด้วยสีหน้าแย่ๆ เพราะเสียงเรียกนั้นเป็นเสียงของผีที่บอกว่าต้องการจะอยู่เป็นวิญญาณ จนกว่าจะหมดกรรม ก็เพียงเพราะว่าอยากจะอยู่ใกล้เขา
พี่โจดจ้าพี่โจดจ๋า วันนี้ก็หล่อเหมือนเคยเลยนะจ๊ะ ชุดวันนี้ก็สวยมาก ขอบคุณพี่นะจ๊ะที่ซื้อชุดใหม่ให้ แล้วแบบนี้จะไม่ให้รักได้ไง
เออเออ
ไอ้แบบนี้ใช่ไหมครับเฮียที่เขาเรียกว่า ความหล่อเป็นกรรม <laughs>
ความหล่อเป็นกรรมของกูแต่การโดนไล่ออกจะเป็นกรรมของมึงไอ้ขอน
ดุจังเลยอะงับ หนูก็หยอกเล่นเฉยๆ เฮียก็อย่าซีเรียสดิงับ
เฮ้ย ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ย
หากจะบอกว่าน่ากลัวก็คงใช่ แต่ถ้าจะบอกว่าไม่น่ากลัว และออกไปในทางที่น่าเหลือเชื่อ ก็คงจะใช่อีกเหมือนกัน ถ้าเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นกับคุณผู้ชมล่ะครับ จะเลือกอะไร ระหว่างให้ความจริง เปิดเผยให้แปดได้รับกรรมที่ตนก่อ กับต้องยอมให้ผีมาหลงรักแบบนี้ แต่จะเลือกแบบไหน ก็ไม่สำคัญเท่าเลือกทุกอย่าง โดยยึดอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง สำหรับวันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กำลังใจกับพวกเรา ดินแดนสนธยาด้วยนะครับ <laughs>
<laughs>